จากเทพตาเดียวสู่เทพ 2 ตา สวัสดีครับ และนี่ก็คือ Pixel 6 ขอให้สนุกกับการรับชม
ดีทุกคนด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า Pixel 6 ในตอนนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกัน
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาดูสเปคคร่าวๆก่อน ซึ่ง Pixel 6 เนี่ยจะเปิดตัววันที่ 19 ตุลาคมปี 2021 ซึ่งผ่านมาแล้วประมาณ 3 ปี
3 ปี
เกือบ 3 ปีประมาณนั้น
ใช่ครับ
ปีนี้ครบ 3 ปีพอดี
มาเริ่มที่สเปคกันดีกว่า สเปคของมันนะครับ จะมาพร้อมกับ CPU Google Tensor G1
ซึ่งเป็นชิปเซ็ตตัวแรกของ Google จาก Google เลยเป็นชิป 5 นาโนเมตร แล้วฟังเหมือนดูดีนะ
เออ
แต่แม่งเป็น Exynos
ก็ใส่ในไอที่น้อยแหละ เพราะว่าเขาจ้าง Samsung ผลิต
ซึ่งเราก็รู้อยู่ Exynos เป็นไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามกันไปเลยแล้วกัน แรมเนี่ยจะอยู่ที่แรม 8 แล้วก็พื้นที่เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 128 กิกะไบต์แล้วจบที่ 256 กิกะไบต์นะครับ
ต่อมาเลยเนี่ยมาดูที่กล้องดีกว่า กล้องหลังจะมี 2 ตัว
ใช่ จะมีเลนส์ main เป็นเลนส์หลักกับ Ultra Wide
ใช่ครับ โดยเลนส์หลักนะครับ จะมาพร้อมกับความละเอียด 50 ล้านเมกะพิกเซล f 1.9
ส่วนเลนส์ Ultra Wide จะอยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซล f 2.2 ส่วนกล้องหน้าเขาเนี่ย 8 ล้านเมกะพิกเซล
8ล้านเมกะพิกเซลครับ
นะครับ
f 2.0 โดยกล้องหน้าเนี่ยจะถ่ายวิดีโอได้ที่ 1080 30 เฟรม
ส่วนกล้องหลังอ่ะจะถ่ายได้ประมาณ 4K 60 เฟรม
กล้องหน้าเนี่ยถือว่าถ่ายวิดีโอได้น้อยไปหน่อยนะความละเอียดมัน
ก็ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเขาก็ไปไกลหมดแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วก็ frame rate ได้แค่ 30 เฟรมซึ่งผมว่าแบบค่อนข้างที่จะน้อยทีเดียว
ใช่ แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 4,614 มิลลิแอม
ไม่ถือว่าเยอะนะผมว่า
ก็เยอะแต่ถามว่ามันก็ไหลนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องใช้งานจริงที่หลังนะ ชาร์จความเร็วประมาณ 30 วัตต์
น้อยมาก
น้อยมาก แล้วแม่งปี
คือ
2021 แล้ว
ยุคนั้นเขาไปกันไกลแล้ว
เขาไปไกลแล้ว แล้วก็มี wireless charger ตรงนี้ แล้วก็เป็นเทคโนโลยี reverse charging นะครับ
ก็จ้างมาจาก
ซึ่ง
Samsung แหละ
มันมีประโยชน์อะไรวะ
ชาร์จบางคนใช้นาฬิกาเนี่ย
อ๋อ
ใช้หูฟังเลย
โอเค โอเค
ถือว่าให้มาก็ดี
ให้มากก็ดี
แต่ผมว่าให้ชาร์จเร็วมากกว่านี้น่าจะดีกว่า
ก็ให้นะถ้าตามนั้นนะครับ เอาไว้ว่าสเปคคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณนี้
ตอนนี้ Android อะไร
ตอนนี้ Android 14
ตอนนี้ Android 14 เริ่ม Android 12 นะ
ใช่ เริ่มต้นจาก Android 12
มาดูดีไซน์ดีกว่า สีมันจะมี 3 สีสำหรับ Pixel 6
ก็ถ้าจำไม่ผิดจะมี Stormy Black แล้วก็อะไร Kind of Coral อะไรสักอย่าง แล้วก็สีนี้ก็คือ Solid Sea Foam
ก็สีของ Google เนี่ยเขาตั้งชื่อให้มันเรียกยากอย่างนี้แหละ
เขาจะตั้งชื่อค่อนข้างกวนตีนนิดนึงนะครับสำหรับ
ใช่
ใครที่เป็น Pixel Geek น่าจะรู้กันดีเนาะ
ส่วนดีไซน์ภายนอกของมันเนี่ย ผมเห็นกล้องเนี่ยเห็นผมนึกถึง Nexus 6P เลยวะ
หรอ
ไม่เป็นแถบยาวเว้ยมันเป็นแถบยาวใช่มันเป็นแถบยาวเหมือนกัน
จริงเหรอ
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพลาสติก
ตรงนี้เป็นพลาสติก
ตัวนี้เป็นพลาสติก
แล้วตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับ ถ้าข้อแตกต่างระหว่าง 6 กับ 6A แตกต่างกันตรงนี้เป็นกระจก ถ้า 6A จะเป็นพลาสติก
แค่นั้นเลย
ก็ ข้ออะไรก็คือข้อแตกต่างประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าประมาณนี้ถ้า 6A จำไม่ผิดแล้วเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดแหละ
ส่วนดีไซน์เขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่แผ่นล่างกับแผ่นบนเนี่ยสีมันคนละสีกัน
ถ้าย้อนไปดูเนี่ยตั้งแต่ Pixel จริงๆก็
หนึ่งอ่ะ
หนึ่งคือสีอะสีเดียวกันแต่วัสดุจะใช้แตกต่างกันแล้วมันจะออกมาเป็นแบบ two-tone
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งก็หายไปตอน4 Pixel 4
4 5หายไปแล้วกลับมาที่6ก็เนี่ยความเป็นเอกลักษณ์ของ Google ก็คือจะมี2สีเป็น two-tone แบบนี้แล้วเขาก็เพิ่มไอ้กล้องตรงนี้มา ถ้าเป็น6 Pro อ่ะจะมีกล้อง3ตัวนะครับแล้วตัวนี้มีกล้อง2ตัว
ใช่ แล้วผมว่าดีไซน์รุ่นนี้มันดูเอ๋อกว่า6 Pro นะ
ทำไมวะ
ไม่ เอากล้องยื่นข้างบนเกินเลยแล้วแถบข้างบนมันสั้นๆอ่ะ
กูว่า6 Pro มันก็ดูไม่เต็มเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้คือ Pixel จริงป่ะเนี่ย
แต่ว่าดีไซน์เขาก็คือเอกลักษณ์แหละไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร
อ่า ใช่ซึ่งส่วนตัวผมชอบอะ
มันดูกวนตีนอ่ะ
กวนตีนดีอะ
แบบถือไปก็รู้เลยว่าเนี่ย Pixel
เออ
นะฮะโลโก้อยู่ตรงกลางแล้วตอนนี้
ใช่ตัว G หลาเลย มาดูที่ข้างหน้ากันนะครับ
ดูจี ข้างหน้าก็จะเป็นจอแบบเขาเรียกว่าอะไรเจาะรูอะเจาะรูกล้อง
ก็เหมือน Android ทั่วไป
เหมือนทั่วไปแต่ว่า
Android สมัยนี้
ตัวนี้ราคาเนื่องจากราคาเราเปิดตัวประมาณ20,000ใช่ป่ะ
ใช่ประมาณ 20,000 นิดๆอะ20,000 ต้น 20,000 นี่ประมาณอันนี้คือ according to ราคานอกแต่ราคาซื้อจริงก็ซื้อมาในราคา 20,000 กลางๆก็ถือว่าถูกกว่าทั่วไปถูกกว่ามือถือ
อืม
Android ทั่วไปเยอะมากๆแต่ว่าฟังก์ชันมันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็นั่นแหละเนื่องจากมันเป็นมือถือราคาเท่านี้ก็คุณจะเห็นว่าขอบด้านล่างเนี่ยลองซูมดู นี่นะเห็นว่ามันจะหนา
อันนี้ขอบด้านล่าง ขอบด้านบน
แล้วก็ขอบข้างอะไรต่างๆนั่นแหละมันจะหนากว่าตัวเรือธงทุกคน
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าคุณไป Pixel 6 Pro เนี่ยคุณจะได้ขอบที่บางกว่านี้นะฮะ
ใช่ครับ
ต่อมามาดูขอบข้างกันดีกว่าขอบข้างของตัวนี้นะฮะตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรแต่ผมจับแล้ว feeling มันคล้ายๆพลาสติกอะ
แต่ว่าเอาไปว่า
แต่
body frame เป็นอลูมิเนียม
ใช่มันจะดูไม่ค่อยสมดุลแต่ผมว่าถ้าแบบทำปุ่มเป็นสีๆเหมือนกับรุ่นเก่าแม่งเฟี้ยวมากเลยนะ
เออแบบ Pixel 2 อย่างเงี้ย Pixel 3 เฟี้ยวมากใครอยากดูเดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่า
ใช่ มันเฟี้ยวจริง ได้เดี๋ยวถ้าใครแบบอยากดูไปก่อนผมมีเดี๋ยวผมขึ้นตัวไอให้เราเคยพูดถึงกันอยู่
ใช่
นะฮะแล้วก็ด้านล่างก็ไม่มีหูฟังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติของสมัยนี้แล้วก็ USB-C ก็เป็นปกติของสมัยนี้แต่ณตอนนั้น
ของยุคนี้ ปกตินะ
Apple ไม่ปกติ
<laughs> Apple เป็น Lightning
เออ
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อะไรเขาเปลี่ยนแล้ว
ต่อมาฝั่งนี้ก็จะมีถาดใส่ซิม
ใช่ผ่านสายซิมอยู่ตรงนี้
นี่ แล้วก็ข้างบนไม่มีอะไรเป็นไมค์นะฮะ
แล้วก็เป็นลำโพงคู่นะครับสำหรับตัวนี้แต่
ใช่ลำโพงอยู่ตรงนี้ นะ
เป็นลำโพงคู่ที่ไม่รู้ว่ารู้สึกแบบรุ่นก่อนๆทำได้ดีกว่า
ใช่
เนาะ
ลำโพงอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างซึ่งถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยมันอยู่คู่หน้า
ใช่
ผมว่าแบบลำโพงยุคก่อนมันค่อนข้างดีกว่าตอนนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ ลองฟังเพลงในเครื่องนี้มันรู้สึกมันคุณภาพมัน drop ลงจากเมื่อก่อน
ดีเรื่องดีไซน์เนี่ยก็จะประมาณนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานกันดีกว่า
ก็การใช้งานของคุณลองใช้งานโซเชียลเป็นยังไงครับ
ไหลดีครับแบต
เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนี่เคยไป Facebook นะฮะ
นี่เป็น Facebook นะครับในแบตอยู่ที่ 69% ลูกค้าเก่าเครียดเจอ EV หั่นราคาแรง กูเลื่อนไปดีกว่าเดี๋ยวแฟนคลับ EV เขามาด่ากูไอ้เหี้ย ก็เลื่อนไปนะครับจอ 90 เฮิร์ตซ์ซึ่งเราไม่ต้อง expect ว่ามันจะลื่นมากแต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ค่อนข้างลื่นนะ
ผมว่าแบบมันเป็น 90 เฮิร์ตซ์ที่ลื่นนะเพราะว่าเนื่องจากซอฟต์แวร์ผมว่าซอฟต์แวร์มันลื่น
ใช่แต่ว่าพอใช้งานทั่วไปอ่ะกูก็แอบเจอ bug บ้างเหมือนกันนะแบบบางทีเครื่องกระตุกอะไรเงี้ย
อ่า
แต่โดยส่วนใหญ่อย่างเงี้ยคือใช้งานโซเชียลอ่ะใช้ไปเถอะครับไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแล้วก็การใช้งานแบบการโทรกันอะไรก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติอะไร
มันก็โทรได้ทั่วไป
ใช่อ๋อ
แล้วตอนนี้ใช้ 5G ได้แล้วด้วย
นี่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะครับ 5G ถ้าเฮ้ยมันจะแปลกอะไรวะหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมอ่ะมือถือมันใช้ 5G ไม่ได้เหรอเมื่อก่อนใช่ครับมันใช้ไม่ได้
อืม คือเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนตั้งแต่ดู Pixel 5 มันแบบใช้ไม่ได้
คือทุกคนอาจจะรู้กันทราบกันดีว่า Pixel อ่ะไม่ได้มีขายที่ไทย
ใช่ต้องซื้อเครื่องหิ้ว
ซื้อเครื่องหิ้วเท่านั้นก่อนนะมันใช้ 5G ไม่ได้รู้สึกว่าอัปเดตมา Android ไม่ 13 ก็ 14 ได้แหละใช้ 5G ได้แล้ว
ใช่ครับ
คือตอนนั้น 6 มาใหม่ๆก็ยังใช้ 5G ไม่ได้เพราะว่าผมเคยลองแล้ว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ต้องพูดถึงคือศูนย์บริการในไทยมันก็ไม่มีอะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ก็แนะนำว่าหาร้านที่สามารถแบบเชื่อถือได้เนี่ย
ยุคนี้ Pixel เนี่ยเริ่มมีเครื่อง refurbish เยอะแล้วด้วย
อันนี้ต้องระวังอีก
ใช่ก็ต้องระวังถ้าใครทำเสียก็จริงๆมันจะส่งเคลมต่างประเทศได้ก็รอนาน
ก็มันก็จะรับความเสี่ยงนิดนึงแต่เอาว่าเรากลับมาจากเรื่องการใช้งานทั่วไปแล้วกันการดู
ใช่
YouTube การอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไหลว่ะ
แบตไหลใช่ไหม
เมื่อก่อนมันไม่ไหลแล้วพออัปเดตมาแบบไหลเป็นน้ำเลย
อืม
ไหล
แล้วก็
จริงๆ
การใช้งานทั่วไปของมันอ่ะได้ลองเล่นมาสักพักก็แบบรู้สึกว่ามันร้อน
ใช่อันนี้ปัญหาอีกปัญหานึงคือร้อน
ค่อนข้างร้อนง่าย
ร้อนง่ายมากด้วยความที่ว่าเป็น
อืม
Exynos ด้วยหรือเปล่าไม่รู้
อาจจะเป็นเพราะ CPU ตัวแรกของมันด้วยแหละอันเนี้ย
มันก็เลยร้อนเนาะ
มันก็เลยร้อน
แต่แม่ผมบอกว่าตอนอันนี้คือเครื่องแม่ผมเนาะแต่ตอนใช้ใหม่ๆเงี้ยเขาบอกว่าแม่งแอบร้อนน้อยกว่า S21 Ultra
เนื่องจาก Google custom ของตัวเองนั่นแหละ
ไอตอนนั้นอะคือคู่ท้าชิงโดยตรงเพราะว่า มัน Exynos 2001อะปี 2021 กับไอ Tensor G1 หมัดชนกันเลยเนี่ย
ออกมาพร้อมๆกัน
เดี๋ยวเราค่อยไปเข้าเรื่องคู่แข่งที่หลังแล้วกันเนาะแต่เอาไว้ว่าการใช้งานทั่วไปเดี๋ยวสรุปง่ายๆเลยแล้วกันว่าร้อนไหล
ผ่านการใช้งานทั่วไปมาแล้วดูที่กล้องดีกว่ารู้สึกว่าตอนเบลอร์เนี่ยมันเบลอไม่เนียนเหมือน Google Pixel รุ่นก่อนๆนะ
จำได้ตอน Pixel แบบ3 2 3อะไรเงี้ยแม่งแบบ top tier ดีมาก
คือเป็นแบบโอ้โห
2 3 4
คือ AI มันฉลาดมากทุกคนคือเดี๋ยวถ้าผมขุดรูปเจอเดี๋ยวจะขึ้นให้ผมเคยถ่ายรูปไว้เมื่อก่อน
ใช่
Pixel 3 Pixel 2อะ
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน
มันเบลอเนียนมากเลยแต่พอมาในยุคนี้เหมือนแบบเริ่มเบลอไม่เนียนอะ
แต่ว่าเพื่อเป็นการแบบว่าไม่ให้ไอ้สองตัวเฮี้ยนี่เขาแพร่มกันนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไปให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาให้คุณตัดสินให้ชมกันเลยว่าคุณชอบรูปที่มาจากเครื่องนี้หรือเครื่องไหนมากกว่ากันดีกว่าขึ้นอินเสิร์ตเวลา3 2 1 อันนี้ก็คือวิดีโอจาก Pixel 6 นะครับ ถ่ายโดย ความละเอียด 4K 60 เฟรม เนี่ย เดินเล่นที่ปัฐวิกรณ์นะครับ เราจะมาหาคอนเทนต์เครื่องต่อไปกัน So far นะ ตอนนี้เราได้ 2 เครื่อง เสียงจะเบานิดนึงนะคนแม่งเยอะกูไม่อยากพูดเสียงดัง
ได้ดูกันไปแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
เรื่องอีกเรื่องที่น่าพูดถึงเลยเนี่ยคือเรื่องน้ำหนักของมันทุกคน ค่อนข้างที่จะหนักเลย
เครื่องนี้น้ำหนัก207กรัมนะจ๊ะ
ผมว่า มันค่อนข้างหนักอ่ะมันหนักเกินไปแล้วถ้าคุณใส่เคสเนี่ยแบบผมว่ามันน่าหนักเลย
กูจำได้ตอนกูซื้อใหม่ๆอ่ะกูทำไอเนี่ยมันมือถือมันตกใส่หน้าเจ็บชิบหาย
<laughs> แล้วผมว่ามันดูจับไม่ค่อยเข้ามือ
อ๋อแล้วผมโพสต์ลงกลุ่มแล้วตกใจหน้าเจ็บมากๆครับอะไรเงี้ย กูโพสต์ลงกลุ่มเนี่ย
เออแต่มันหนักจริงเว้ย
หนักหนักจริงหนักจริง
นะฮะแล้วก็ผมว่ามันจับไม่ค่อยเข้ามือคุณคิดว่าไง
ก็ไม่ค่อยเข้ามือจริงๆอ่ะ
เออแบบว่าเครื่องมันหนามากทุกคนลองดูดิ
เออ
แล้วแบบมันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ
ใช่
มันดูไม่ค่อยโอบรัดมือเว้ยถึงมันโค้งก็จริงนะแต่ขอบมันหนา เวลาพิมพ์มันอาจจะไม่สะดวก
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
คู่แข่ง
เออเรื่องคู่แข่งกันตอนนั้นก็
มี S21 Ultra แล้วก็มี
A11
iPhone 12
แต่จริงๆตัวนี้น่าจะตีกับ
13
A11 ธรรมดาพัดปะ
น่าจะประมาณ
เออพัดปะวะ
21 ธรรมดาไม่ก็พัด
อืม
ถ้า 6 Pro อ่ะจะไปเทียบกับ Ultra
ใช่
iPhone 12 13 แล้วอุ้ยเฮียมือถือปีนั้นตายไปเยอะเหมือนกันวะมีรุ่นไหนวะ
มันก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะ
เออล้มหายตายจากเยอะแล้วก็เป็นมือถือจีนจากหลายๆค่ายอย่าง Xiaomi อะไรเงี้ย
เอาง่ายๆก็ที่เป็น Snap 888 กับ 871 ประมาณนั้น
ใช่และพวก A14 ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่แข่งก็
เดี๋ยวเรามาดูกันการเล่นเกมไหม ดูการเล่นเกมดีกว่า
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมให้ดูกันเลยแล้วกันนะ
คือผมลองเทไปนิดนึงแล้วแหละเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นเกม Car X Street นะซึ่งถือว่าค่อนข้างกินแบบ กินสเปคอะ
เป็น
มันต้องมือถือต้องโหดอะ
เกมวัดสเปคแล้วกัน
ใช่เกมพวกแบบ Genshin Impact อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยไม่ใช่สายนั้นนะ
เราไม่ใช่สายนั้นเราอย่างนี้ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราปรับภาพไปที่เท่าไหร่
รถที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Mazda Miata นะ
ใช่ ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเพลงเนี่ย
ไอ้เฮียปิดเสียงก่อนไอ้สัตว์กูลืม ขออนุญาตปิดเสียงนะ
เพราะในเพลงนั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวไปเปิด NCS ให้ทีหลัง
มันดูไม่ใช่60เฟรมอะคุณคิดว่าไงปะ
มันไม่ลื่นขนาดนี้เลยวะ
เออเดี๋ยวมันจะมีนึกด้วยใช่ปะ
หรือเกมมัน optim หรือมันไม่ได้ optimize มาสำหรับชิปนี่วะ
ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าผมว่า CPU มันก็แบบมันระดับเตือนธงแล้วนะแต่ว่า มันยังไม่ลื่นเท่าที่ควรเว้ย
เราไม่ต้องบอกให้พวกผมลอง ROV นะผมไม่เล่น
<laughs>
ไม่ชอบเล่นนะ
อ่ะลอง
เกมเขาไม่ได้ผิดอะไรผมแค่ไม่ชอบเล่นเฉยๆ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่ว่าถ้าตอนแข่งอ่ะคือมันอาจจะมีกระตุกหน่อยแต่ มันก็พอเล่นได้แหละจริงๆอ่ะแต่ภาพมันอาจจะไม่ smooth เท่าคู่แข่งเท่านั้นเอง
แต่เนี้ยทรัพยากรยังไม่ได้เยอะนะ
ใช่แต่ถ้าคุณเปิดแท็บไว้เนี่ย น่าจะเละอะ
ก็น่าเป็นห่วงอยู่
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้อัดคลิปนะทุกคนคือเล่นโซเชียลอะไรมาฟังเพลงอะไรแล้วกลับมาเล่นเกมแม่งโคตรแหลกเลย มันก็พอเล่นได้แหละเล่นฆ่าเวลาได้
เอาว่าเอาจริงๆถ้าซื้อเล่นเกมผมแนะนำไปหารุ่นอื่นดีกว่ารุ่นนี้มันเหมาะกับการถ่ายรูปกับโซเชียลทั่วไปมากกว่าต่อไปเราจะมาลองที่ลำโพงกันดีกว่านะฮะมันทำไมกล้องไม่โฟกัสครับเนี่ย
ถ่ายรูปใช่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ทุกรูปแบบแล้วก็ดูคลิปล่าสุดของเราได้เลยนะจ๊ะมันจะหามาถ้าแบบ YouTube แม่งมาบอกว่าเราว่าคลิปเราติดลิขสิทธิ์โดยคลิปของเราเอง
<laughs>
iPhone 12 นี้ เดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลยครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
เราก็กลับมากับเจ้า iPhone 12 mini เนาะ
น่าจะมีคนร้องขอ iPhone มามากมายและ iPhone ตัวนี้เป็นรุ่นที่พวกเราสนใจกันว่าแบบทำไมมันถึงไม่ได้ไปต่อนะ
ใช่ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ผมว่าถ้าเอาไปฟังเพลงนะมิติของเพลงมันอาจจะแบบสู้รุ่นเก่าไม่ได้เว้ยเรื่องของเบสเรื่องของอะไรพวกเนี้ย
แต่รุ่นเก่าดีกว่าจริง
จริงแต่ว่าถ้าถามว่ามันฟังสนุกไหมมันยังฟังสนุกอยู่แหละก็ยังโอเคอยู่
สำหรับราคามือสองในปัจจุบันเนี่ยผมก็เห็นมันประมาณ 6-7 พันซื้อได้นะ คือไอ้ที่เราพูดมาเนี่ยในคลิปแบบในคลิป iPhone หลายๆรุ่นว่าเอ้ยราคาเนี้ยคือได้ Android ตัวใหม่กว่านี่ไงครับ มันได้ Android ปีที่ใหม่กว่าในราคาที่พอๆกัน
ใช่แล้วก็แบบ
อย่างที่เราบอก
เรื่องสเปคเรื่องอะไรมันก็
มันก็สดใหม่กว่า
สดใหม่กว่า
อาจจะไม่ได้ดีเท่าแต่สดใหม่กว่า
ใช่
และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างครับหรือถ้าคุณไม่ชอบแบรนด์นี้หรือไม่รู้จักก็มีแบรนด์อื่นอีกหลายๆแบรนด์แต่เอาเป็นว่าแบรนด์นี้มัน rate ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทถึง 8,000 กว่าบาทประมาณนี้
ใช่แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความจุ
แล้วทุกวันนี้6 Pro ก็ราคาร่วงลงมาราคาใกล้ๆกัน
ไม่ถึงหมื่นก็มีเยอะแยะ
ใช่แต่ก็แล้วแต่สภาพคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่มาใช้งานให้ดูกันเฉยๆมาแบบมาพูดคุยให้ฟังว่า
ใช่
อะไรเราว่าแบบจะซื้อดีไหมอะไรเงี้ยถือว่ามาช่วยตัดสินใจให้ละกันเพราะว่าเราไม่ได้ถือเงินให้คุณเนาะ เราไม่สามารถบอกว่ามึงซื้อเครื่องนี้มึงซื้อเครื่องนั้นมันไม่ใช่เพราะนั้นเราจะบอกว่าเราจะมาแบบ มันเป็นประมาณนี้นะจะซื้อไหมแล้วแต่
ใช่ใช่
ก็ เงินมันก็เงินคุณนะครับก็ใช้เงินให้มันคุ้มค่า
แล้วแต่การตัดสินใจของคนดูแล้วกัน
ใช่คลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องมือถือได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่สนใจรุ่นนี้หรือรุ่นต่างๆที่เราเคยเอามารีวิวหรือจะทำการรีวิวในอนาคตก็มีประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อย
ใช่ ใช่เพราะว่าช่วงนี้เราเข้าเนื้อนะ เน้นๆใช่
ก็พูดมาหลายคลิปแล้วก็เข้าจริง
เข้าจริงๆฮะไม่มีเราไม่ได้อะไรจาก YouTube เลยนะบอกตามตรงเลย
ๆยังไม่ได้
มันยังไม่ถึงเป้านะฮะ
ใช้คำว่ายังไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับถ้าคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆและกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
เราจะเอามาให้ดูกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ